เสียงอึกทึกของเครื่องยนต์เรือหางยาวที่แล่นผ่านไปมาตามลำคลองแสนแสบ ปลุกคามินชายหนุ่มผิวเข้มวัย ยี่สิบแปด ปี ให้ตื่นจากภวังค์ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เพิงซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆของตน แสงแดดยามเช้า เริ่มสาดส่องไล่ความมืดและความเย็นของคืนที่เพิ่งผ่านผ่านคลองแสนแสบ แม้จะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เจือปนอยู่บ้าง แต่ก็เป็นดังเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในชุมชนแออัดริมคลองแห่งนี้ ที่ซึ่งคามินเติบโตและผูกพันมาทั้งชีวิต เขาลุกขึ้น บิดขี้เกียจคราบน้ำมันเครื่องที่เปรอะเปื้อนตามแขนและเสื้อผ้าเก่าๆเป็นเครื่องหมายการันตีความขยันขันแข็งของช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ฝีมือดีคนนี้ คามินไม่ใช่คนทะเยอทะยานความฝันของเขา เรียบง่ายขอแค่มีงานถ้ามีเงินพอเลี้ยงปากท้อง และได้ใช้ชีวิตอยู่กับจันแฟนสาวที่ทำงานเป็นลูกจ้างในร้านอาหารฝั่งตรงข้ามคลองก็เพียงพอแล้ว พี่คามิน ตื่นยังเนี่ย เสียงใสๆของจันดังมาก่อนตัว เธอกำลังข้ามสะพานไม้แคบที่ทอดข้ามคลองมา ในมือมีปิ่นโตอาหารเช้าเหมือนทุกวัน รอยยิ้มของจันเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของคามิน มันทำให้เขามีกำลังใจที่จะสู้กับความยากลำบากในแต่ละวัน ตื่นแล้วจ๊ะ กำลังจะล้างหน้าพอดีเลย คามินยิ้มตอบ เขามองจันด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ทั้งคู่นั่งกินข้าวเช้ากันที่โต๊ะไม้เก่าคัน หน้าเพิงซ่อมรถ พูดคุยกันถึงเรื่องสัพเพเหระ จันเล่าเรื่องลูกค้าแปลกๆที่ร้าน ส่วนคามินก็บ่นเรื่องอะไหล่มอเตอร์ไซค์ที่ราคาแพงขึ้นทุกวัน เมื่อวานลุงบุญแกมาหาด้วยนะ คามินพูดขึ้นหลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ลุงบุญเป็นชายสูงอายุ อดีตนักหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่เกษียณแล้ว แต่ยังคงกระตือรือร้นและสนใจข่าวสารบ้านเมือง ลุงบุญเป็นที่เคารพของคนในชุมชน และเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ที่คามินและจันให้ความนับถือ แกมาว่าไงบ้างละ เสียงใส่ใจของจันดังมาก่อนตัว เธอกำลังข้ามสะพานไม้แคบๆที่ทอดข้ามคลองมา ในมือมีปิ่นโตอาหารเช้าเหมือนทุกวัน รอยยิ้มของจันเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตของคามิน มันทำให้เขามีกำลังใจที่จะสู้กับความยากลำบากในแต่ละวัน ตื่นแล้วจ๊ะ จันถาม ก็ไม่มีอะไรมาก แกแค่มาเตือนให้ระวังตัวหน่อย เห็นว่าช่วงนี้มีข่าวพวกแก๊งค้ายาอาละวาดแถวนี้ แล้วตำรวจก็เข้มงวดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับ กับพวกเรา คามินพูดพลางก้มหน้าลงเล็กน้อยคำว่าพวกเราที่เขาหมายถึง คือคนในชุมชนแออัดคนจน หรือคนที่มีสีผิวแตกแตกต่างอย่างเขา ซึ่งมักจะตกเป็นสายตาของเจ้าหน้าที่เสมอ จันทรหายใจเบา เธอกุมมือคามินไว้ ไม่ต้องคิดมากหรอกพี่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย พี่ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละจัน แต่แล้วบทสนทนาของพวกเขาก็ต้องหยุดชะงักลง เมื่อมีรถกระบะตำรวจคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่หน้าทางเข้าชุมชนอย่างรวดเร็ว ชายในเครื่องแบบตำรวจหลายนายก้าวลงมาจากรถนำโดยร่างสูงใหญ่ผิวขาวจัด และมีแววตาแข็งกร้าว เขาคือร้อยตำรวจเอกชาตรี นายตำรวจที่คนในชุมชนรู้จักกันดี ในเรื่องความเข้มงวดและอคติ ไอ้มืดนั่นอยู่ไหน เสียงตวาดกราวของรถโตอชาตรีดังขึ้น พร้อมกับที่เขากวาดสายตามองไปรอบภายอย่างดูถูก คามินใจหายวาบ เขารู้สึกได้ถึงลางร้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ไม่ทันทีคามินจะได้ทำอะไร โรตอชาตรีก็ชี้มาที่เขา นั่นไงมัน เข้าไปจับตัวมันมา ตำรวจหลายนายกรูกันเข้ามาล้อมคามิน จันตกใจจนหน้าซีด ลุงบุญที่เพิ่งเดินผ่านมาเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาห้าม เดี๋ยวก่อนครับ สารวัตรมีเรื่องอะไรกันครับ คามินมันไปทำอะไรผิด ลุงบุญถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่แฝงความหนักแน่นโรโตอชาตรีหันมามองลุงบุญด้วยหางตา ไม่ต้องมายุ่ง ไอเด็กนี่มันเป็นผู้ต้องสงสัยคดีค้ายารายใหญ่ค้นตัวมันสิ ตำรวจนายหนึ่งเข้าตรวจค้นตัวคามินอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดตีน ไม่เจออะไรเลยครับ สารวัตร งั้นก็ค้นอู่มัน มันต้องซ่อนของไว้แน่ๆ พวกแก๊งผิวดำอย่างมันไว้ใจไม่ได้ ชาตรีส่งเสียงกล่าวคำพูดที่เต็มไปด้วยอคติทางสีผิวของเขาทำให้คามินกำหมัดหนักแน่นด้วยความโกรธ ตำรวจเริ่มรื้อค้นเพิงซ่อมรถของคามินอย่างไม่ปราณี ข้าวของกระจัดกระจาย จันพยายามจะเข้าไปห้าม แต่ก็ถูกกันออกมา คามินได้แต่ยืนมองด้วยความรู้สึกอัดอั้นตันใจและไร้ทางต่อสู้ ไม่นานนัก ตำรวจนายหนึ่งก็ตะโกนขึ้น เจอแล้วครับสารวัตร ยาบ้าจำนวนมากซ่อนอยู่ใต้กองอะไหล่เก่า คามินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ไม่จริง ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด นั่นไม่ใช่ของผม หุบปาก หลักฐานคาตาขนาดนี้ยังจะปฏิเสธอีกหรอ โรตอชาตรีเดินเข้ามาผลักออกคามินอย่างแรง ใส่กุญแจมือมัน พาตัวไปโรงพัก น้ำตาของจันไหลอาบแก้มเธอทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง ลุงบุญพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็ถูกตำรวจกันออกไป คามินถูกใส่กุญแจมือและลากตัวขึ้นรถกระบะ ตำรวจไปท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เริ่มมามุงดูด้วยความตกใจและหวาดกลัว ภาพสุดท้ายที่คามินเห็นก่อนที่รถจะแล่นออกไป คือใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังของจัน และแววตาที่มุ่งมั่น แต่ก็เจือความกังวลของลุงบุญที่สถานีตำรวจจันทรบาลในท้องที่นั้น บรรยากาศดูแตกต่างจากชุมชนริมคลองอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างดูสะอาด เป็นระเบียบและเต็มไปด้วยความเย็นชาของอำนาจคามิน ถูกนำตัวเข้าไปในห้องสอบสวนที่อับทึบและน่าอึดอัด เขาถูกผลักให้นั่งลงบนเก้าอี้เหล็กตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางห้องรอ ชาตรีเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับลูกน้องอีกสองนาย เขานั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มองคามินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม เอาล่ะ ไอ้หนู สารภาพมาซะดี ว่ายาบ้าพวกนั้นเป็นของแกและกลับมาจากใคร ชาตรีเริ่มการสอบสวนด้วยน้ำเสียงที่กดดัน ผมไม่ได้ทำ ผมไม่รู้เรื่องยาบ้าพวกนั้นเลยจริงๆ ครับ คามินยืนกรานเสียงสั่น แต่แววตายังคงมุ่งมั่น ปากแข็งนักนะมึง ชาตรีตบโต๊ะเสียงดังลั่น คิดว่าตำรวจโง่หรือไงวะ หลักฐานมันมัดตัวแกขนาดนั้น หรือจะให้กูใช้วิธีอื่นพูดกับมึงดี ลูกน้องของชาตรีคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้คามินมากขึ้น ทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้าย คามินกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขารู้ดีว่าการปฏิเสธอาจจะทำให้เขาต้องเจ็บตัว แต่เขาก็ไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำได้ ผมพูดความจริงครับ ผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไอ้พวกผิวดำอย่างแกมันก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ปากก็บอกว่าไม่ แต่ลับหลังก็ค้ายาสร้างปัญหาสังคม ชาตรีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอคติ ถ้าแกไม่ยอมรับสารภาพดีนแฟนสาวของแกกับไอ้ลุงแกนั่น อาจจะต้องเดือดร้อนไปด้วยนะ คิดให้ดี คำขู่ของชาตรีทำให้คามินชะงักไปครู่หนึ่ง ความกังวลฉายชัดขึ้นในแววตาของเขา เขาเป็นห่วงจันกับลุงบุญมากกว่าตัวเอง แต่ถึงกระนั้น เขาก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเอง การสอบสวนดำเนินไปอย่างตึงเครียดและกดดันเป็นเวลาหลายชั่วโมง คามินถูกข่มขู่ถูกทำร้ายร่างกายบ้างเล็กน้อย และถูกอดหารอดน้ำ แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมรับสารภาพ ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ความโกรธ ความกลัว และความรู้สึกสิ้นหวัง แต่ลึกดี แล้วก็ยังมีความหวังเล็กๆว่าความจริงจะต้องปรากฏในที่สุด ในขณะเดียวกันจันกับลุงบุญก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วลูกน้องของชาตรีคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้คามินมากขึ้น ทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้าย คามินกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก เขารู้ดีว่าการปฏิเสธอาจจะทำให้เขาต้องเจ็บตัว แต่เขาก็ไม่สามารถยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำได้ ผมพูดความจริงครับ ผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไอ้พวกผิวดำอย่างแกมันก็พูดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ปากก็บอกบอกว่าไม่ แต่ลับหลังก็ค้ายาสร้างปัญหาสังคม ชาตรีพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยอคติ ถ้าแกไม่ยอมรับสารภาพดี แฟนสาวของแกกับไอ้ลุงแกนั่น อาจจะต้องเดือดร้อนไปด้วยนะ คิดให้ดีสิคำขู่ของชาตรีทำให้คามินชะงักไปครู่หนึ่ง ความกังวลฉายชัดขึ้นในแววตาของเขา เขาเป็นห่วงจันกับลุงบุญมากกว่าตัวเอง แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงยืนยันในความบริสุทธิ์ของตนเอง การสอบสวนดำเนินไปอย่างตึงเครียดและกดดันเป็นเวลาหลายชั่วโมง คามินถูกข่มขู่ ถูกทำร้ายร่างกายบ้างเล็กน้อย และถูกอดอาหารอดน้ำ แต่เขาก็ยังคงไม่ยอมรับสารภาพ ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสน ความโกรธ ความกลัว และความรู้สึกสิ้นหวังแต่ลึกๆ หลังจากที่คามินถูกจับตัวไป ทั้งคู่ก็รีบปรึกษาหารือกัน ลุงบุญใช้ประสบการณ์และเส้นสายเก่าสมัยเป็นนักข่าว พยายามติดต่อทนายความอาสาที่พอจะรู้จัก แต่ส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธที่จะเข้ามาช่วยเหลือ เมื่อรู้ว่าคู่กรณีคือรตอทชาตรี และคดีนี้ดูเหมือนจะมีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนา เราจะทำยังไงกันดีคะ ลุงบุญ หนูสงสารพี่คามิน จันพูดด้วยน้ำเสียงที่สิ้นหวัง น้ำตายังคงคลอเบ้า ลุงบุญถอนหายใจยาว ใจเย็นๆก่อนนะหนูจัน ลุงเชื่อว่าคามินเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่การจะสู้กับอำนาจรัฐ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โดยเฉพาะกับตำรวจอย่างสารวัตรชาตรี แล้วเราจะปล่อยให้พี่คามินติดคุกทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดหรอคะ ไม่แน่นอน ลุงจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น แววตาของลุงบุญชายแววมุ่งมั่น ลุงจะลองติดต่อเพื่อนนักข่าวอีกสองสามคนดู อาจจะมีใครกล้าพอที่จะช่วยเราขุดคุยความจริงเรื่องนี้ ส่วนหนูจันลองนึกดูให้ดีๆ ว่าในคืนก่อนที่คามินจะถูกจับมีอะไรผิดปกติ แถวอู่ซ่อมรถของเขาบ้างไหม หรือมีใครเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า จันพยักหน้ารับคำเธอเริ่มตั้งสติ และพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ต่างๆในช่วงหลายวันที่ผ่านมา คนในชุมชนเมื่อทราบข่าว ต่างก็แสดงความไม่พอใจและไม่เชื่อว่าคามินจะทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นได้ พวกเขารู้จักคามินดีกว่าใครหลายคน เริ่มเข้ามาสอบถามและเสนอความช่วยเหลือเล็กน้อย เท่าที่พวกเขาจะทำได้ บางคนรวบรวมเงินเล็กน้อย เพื่อมอบให้จันไว้ใช้ในการเดินเรื่องหรืออาสาที่จะไปเป็นเพื่อนจันในการติดต่อหน่วยงานต่างๆ วันต่อมา จันตัดสินใจชวนเพื่อนสนิทของคามินสองสามคนในชุมชน ให้ช่วยกันเดินสำรวจและสอบถามผู้คนในละแวกใกล้เคียง อู่ซ่อมรถของคามินว่ามีใครเห็นเหตุการณ์ผิดปกติในคืนก่อน ที่คามินจะถูกจับกุมหรือไม่ โดยเฉพาะการพยายามหากล้องวงจรปิดจากร้านค้าหรือบ้านเรือนในบริเวณนั้น การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก ร้านค้าส่วนใหญ่ไม่มีกล้องวงจรปิด ลุงจะไอไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น แววตาของลุงบุญชายแววมุ่งมั่น ลุงจะลองติดต่อเพื่อนนักข่าวอีกสองสามคนดู อาจจะมีใครกล้าพอที่จะช่วยเราขุดคุยความจริงเรื่องนี้ ส่วนหนูจันลองนึกดูให้ดีว่าในคืนก่อนที่คามินจะถูกจับ มีอะไรผิดปกติแถวอู่ซ่อมรถของเขาบ้างไหม หรือมีใครเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า จันพยักหน้ารับคำ เธอเริ่มตั้งสติและพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ต่างๆในช่วงหลายวันที่ผ่านมา คนในชุมชนเมื่อทราบข่าว หรือถ้ามีก็มักจะเสียหรือไม่บันทึกภาพในเวลากลางคืน เจ้าของบ้านบางคนก็ไม่ให้ความร่วมมือ เพราะกลัวจะเดือดร้อน แต่จันก็ไม่ย่อท้อ เธอยังคงเดินหน้าค้นหาต่อไปด้วยความหวังริบหรี่ทางด้านรถต่อ ชาตรีเมื่อเห็นว่าคามินยังคงปากแข็งไม่ยอมรับสารภาพ เขาก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้น เขาต้องการปิดคดีนี้โดยเร็วที่สุด เพื่อสร้างผลงาน และเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจับกุมผู้บริสุทธิ์ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องเพิ่มแรงกดดันต่อคันคามิน และพยายามหางสร้างหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อมัดตัวคามินให้ให้แน่นหนายิ่งขึ้น เขาสั่งให้ลูกน้องไปข่มขู่พยานที่อาจจะเห็นเหตุการณ์ที่แท้จริง หรือพยายามจะติดสินบนเจ้าของกล้องวงจรปิดบางราย เพื่อให้ทำลายหลักฐานที่อาจจะเป็นประโยชน์ ต่อคามิน การกระทำของชาตรีอันธรรมของชาตรี แสดงให้เห็นถึงความมืดดำและความไม่กล้ากลายของเขาความพยายามของจันอ่องเขาเริ่ม ความพยายามของเขาเริ่มเห็นผล เมื่อเธอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่อยู่เยื้องๆกับอู่ซ่อมรถของคามิน แม้ภาพที่ได้จากกล้องจะเป็นภาพขาวดำและไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน และมีแสงสว่างน้อย แต่ก็พอจะมองเห็นเงาของคนสองคน รูปร่างคล้ายตำรวจกำลังทำท่าทางลับลอบล่ออยู่ บริเวณหน้าอู่ซ่อมรถของคามินในช่วงดึกสงัดของคืน ก่อนวันที่คามินจะถูกจับกุม เงาหนึ่งในนั้น ดูเหมือนจะถือถุงบางอย่าง เข้าไปในอู่แล้วออกมามือเปล่า ชาตรีเมื่อเห็นว่าคามินยังคงปากแข็งไม่ยอมรับสารภาพ เขาก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้น เขาต้องการปิดคดีนี้โดยเร็วที่สุดเพื่อสร้างผลงาน และเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจับกุมผู้บริสุทธิ์ เขาจึงสั่งให้ลูกน้องเพิ่มแรงกดดันต่อคามิน และพยายามหาทางสร้างหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อมัดตัวคามินให้แน่นหนายิ่งขึ้น เขาสั่งให้ลูกน้องไปข่มขู่พยาน ที่อาจจะเห็นเหตุการณ์ที่แท้จริง หรือพยายามจะติดสินบนเจ้าของกล้องวงจรปิดบางราย เพื่อให้ทำลายหลักฐานที่อาจ จะเป็นประโยชน์ต่อคามินการกระทำของชาตรี แสดงให้เห็นถึงความมืดดำในจิตใจ และความไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายของเขา ในที่สุดความพยายามของจันก็เริ่มเห็นผล เมื่อเธอได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายของชำแห่งหนึ่ง ที่อยู่เยื้องแจ้งกับอู่ซ่อมรถของคามิน แม้ภาพที่ได้จากกล้องจะเป็นภาพขาวดำและไม่ชัดเจนมากนัก เนื่องจากเป็นเวลากลางคืน และมีแสงสว่างน้อย แต่ก็พอจะมองเห็นเงาของคนสองคน จันรีบนำคลิปภาพดังกล่าวไปให้ลุงบุญดูทันที ลุงบุญพิจารณาคลิปนั้นอย่างละเอียด แม้ภาพจะไม่สามารถระบุใบหน้าของบุคคลทั้งสองได้อย่างชัดเจน แต่พฤติกรรมที่น่าสงสัย และช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็เพียงพอที่จะทำให้เชื่อได้ว่า นี่อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งชี้ว่ามีการจัดฉากใส่ร้ายคามิน นี่แหละจัน นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยคามินได้ ลุงบุญพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น แต่แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นกังวล แต่การจะนำหลักฐานชิ้นนี้ไปสู้ในศาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ สารวัตรชาตรีมันมีอิทธิพลมาก มันอาจจะห่างทำลายหลักฐานนี้ หรือทำอันตรายพวกเราได้ หนูไม่กลัวค่ะลุงบุญ เพื่อพี่คามิน หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง จันพูดด้วยแววตาที่มุ่งมั่น ลุงบุญมองจันด้วยความชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ดีมากหนูจัน งั้นพรุ่งนี้เราจะไปติดต่อทนายความอาสาที่ลุงเคยรู้จัก เขาอาจจะช่วยเราได้ วันรุ่งขึ้น ลุงบุญและจันได้นำคลิปหลักฐานไปพบกับทนายความอาสาท่านหนึ่ง ชื่อว่าทนายวิทวัส เขาเป็นทนายหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน แต่มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคม หลังจากที่ทนายวิทวัสได้ดูคลิปและรับฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาก็ตัดสินใจที่จะรับทำคดีนี้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ผมเชื่อว่าคุณคามินเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ทนายวิทวัฒน์กล่าว หลักฐานชิ้นนี้แม้จะไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างข้อสงสัยในกระบวนการจับกุมได้ ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือคุณคามินครับ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของคามินได้เริ่มขึ้นแล้ว ลุงบุญพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้น แต่แล้วสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นกังวล แต่การจะนำหลักฐานชิ้นนี้ไปสู้ในศาลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ สารวัตรชาตรีมันมีอิทธิพลมาก มันอาจจะหาทางทำลายหลักฐานนี้ หรือทำอันตรายพวกเราได้ หนูไม่กลัวค่ะ ลุงบุญ เพื่อพี่คามิน หนูพร้อมจะทำทุกอย่าง จันพูดด้วยแววตาที่มุ่งมั่น ลุงบุญมองจันด้วยความชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ดีมากหนูจัน งั้นพรุ่งนี้เราจะไปติดต่อทนายความอาสาที่ลุงเคยรู้จัก เขาอาจจะช่วยเราได้ วันรุ่งขึ้น ลุงบุญและจันได้นำคลิปหลักฐานไปพบกับทนายความอาสาท่านหนึ่ง ชื่อว่า ทนายวิทวัฒน์เขาเป็นทนายหนุ่มไฟแรงที่เพิ่งเริ่มทำงานได้ไม่นาน แต่มีความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับผู้ด้อยโอกาสในสังคม แม้หนทางข้างหน้าจะยังเต็มไปด้วยอุปสรรคและความมืดมน แต่แสงแห่งความหวังเล็กๆ ก็ได้เริ่มส่องประกายขึ้นมาแล้ว การพิจารณาคำร้องขอฝากขังคามินครั้งสุดท้าย ก่อนการส่งฟ้องดำเนินไปอย่างตึงเครียด ในห้องพิจารณาคดีที่ศาลอาญารตอชาตรี นั่งอยู่ฝั่งพนักงานสอบสวนด้วยสีหน้าที่มั่นใจ เขาเชื่อว่าศาลจะอนุมัติให้ฝากขังคามินต่ออย่างแน่นอน เพราะหลักฐานที่เขานำเสนอต่อศาลนั้นดูเหมือนจะมัดตัวคามินได้อย่างแน่นหนา ทนายวิทวัสในฐานะทนายความฝ่ายจำเลย ได้ลุกขึ้นแถลงคัดค้านการฝากขังด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นคง เขาชี้ให้เห็นถึงข้อพิรุธหลายประการในสำนวนการจับกุมและการสอบสวนของรตอชาตรีรวมถึงการนำเสนอคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่จันหามาได้ แม้ภาพในคลิปจะไม่สามารถระบุตัวบุคคลได้อย่างชัดเจน แต่ทนายวิทวัสก็ได้ตั้งคำถามถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยของบุคคลในคลิป ซึ่งมีลักษณะคล้ายตำรวจ และช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ซึ่งสอดคล้องกับการที่อาจจะมีการนำเสพติดไปซุกซ่อนในอู่ซ่อมรถของขมิ้นก่อนการเข้าจับกุมรตอชาตรีพยายามที่จะโต้แย้งและกล่าวหาว่าคลิปดังกล่าวเป็นหลักฐานที่ไม่มีน้ำหนักและถูกตัดต่อขึ้นมา แต่ แต่ทนายวิทวัสก็สามารถตอบโต้ได้อย่างเฉียบคม และมีเหตุผลในขณะที่การพิจารณาในศาลกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นนั้น เรื่องราวของคามินและคลิปหลักฐานดังกล่าว ซึ่งลุงบุญได้นำไปให้เพื่อนนักข่าวอิสระคนหนึ่ง ได้ถูกเผยแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วผ่านเพจข่าวออนไลน์เล็กเน่ แต่ทรงอิทธิพลในหมู่คนรุ่นใหม่ นักข่าวคนนั้นได้พาดหัวข่าวอย่างดุดันว่า ตำรวจจับแพะผิวสี คลิปชาวท้าทายกระบวนการยุติธรรม พร้อมกับวิเคราะห์ข้อพิรุธต่างๆในคดีนี้อย่างละเอียดเพียงไม่กี่ชั่วโมง เรื่องราวของคามินก็กลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดีย มีการแชร์ต่อแสดงความคิดเห็นและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจอย่างกว้างขวาง Hashtag Save Kamin และ Hashtag Just Justice for Kamin ติดเทรนด์ยอดนิยมใน Twitter แรงแรงกดดันจากสังคมเริ่มถาโถมเข้าใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างหนักหน่วง กลุ่มนักศึกษา กฎหมาย และนักกิจกรรมทางสังคมหลายกลุ่ม เริ่มออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้การตรวจสอบการทำงานของรตอาชาตรีอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม ภาพลักษณ์ของตำรวจไทยที่มักจะถูกมองในแง่ลบอยู่แล้ว ยิ่งตกต่ำลงไปอีก จากกรณีนี้กลับมาที่ห้องพิจารณาคดีผู้พิพากษาได้รับทราบถึงกระแสสังคมที่เกิดขึ้นภายนอก ประกอบกับข้อต่อสู้ของทนายวิทวัฒน์ที่สามารถสร้างข้อกังขาในพยานหลักฐานของฝ่ายตำรวจได้พอสมควร หลังจากที่ใช้เวลาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ผู้พิพากษาก็ได้มีคำสั่งออกมา หลังจากที่ศาลได้พิจารณาคำร้องขอฝากขังและคำคัดค้านของผู้ต้องหาแล้ว เห็นว่าพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนนำเสนอมานั้น ยังมีข้อสงสัยที่สมควรได้รับการตรวจสอบเพิ่มเติม ประกอบกับผู้ต้องหามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและไม่มีพฤติการหลบหนีศาลจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหา โดยตีราคาประกันเป็นเนเงินสดจำนวน ห้าแสน บาท และให้พนักงานสอบสวนดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่ทนายจำเลยได้นำเสนอมาภายใน สามสิบ วัน คำสั่งของศาลสร้างความยินดีให้กับจันลุงบุญ และทนายวิทวัฒน์เป็นอย่างมาก แม้ว่าวงเงินประกันจะสูง แต่พวกเขาก็เชื่อว่าจะสามารถระดมเงินมาได้ทันด้วยความช่วยเหลือจากคนในชุมชน และผู้ที่ทราบข่าวและต้องการจะช่วยเหลือ ส่วนรตอชาตรีนั้นถึงกับหน้าถอดสี เขารู้สึกโกรธและเสียหน้าอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ข่าวการอนุญาตให้ประกันตัวคามินยิ่งโหมกระพือกระแสสังคมให้แรงขึ้นไปอีก ผู้คนต่างชื่นชมการตัดสินใจของศาลและยกย่องความกล้าหาญของทนายวิทวัสและผู้ที่เกี่ยวข้องในการเปิดโปงความจริงในที่สุด ด้วยความช่วยเหลือจากเงินบริจาคของประชาชนจำนวนมาก ที่หลั่งไหลเข้ามาผ่านบัญชีที่เปิดรับโดยกลุ่มนักกิจกรรมคามินก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เขาก้าวออกมาจากเรือนจำด้วยสภาพร่างกายที่อิดโรย แต่แววตายังคงเต็มไปด้วยความหวังจันโพเข้ากอดเข้าด้วยน้ำตานองหน้าลุงบุญตบ ลาย เป็นการให้กำลังใจการกลับคืนสู่อ้อมอกของชุมชนเป็นนายปอย่างอบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยกำลังใจเพื่อนบ้านต่างเข้ามาทักทายแสดงความยินดีและให้คำมั่นว่าจะยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างเขาต่อไป คดีของคามินยังไม่จบสิ้น การต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ ยังคงดำเนินต่อไป แต่ในวันนี้เขารู้สึกได้ถึงพลังของความสามัคคีและความยุติธรรม ที่เริ่มจะปรากฏให้เห็น ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของชาตรีได้มีคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเขาในคดีนี้อย่างเร่งด่วน และให้ย้ายเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอบสวนในพื้นที่นั้น เป็นการชั่วคราวเพื่อลดกระแสต่อต้านจากสังคม แม้จะยังไม่มีการลงโทษทางวินัยที่เด็ดขาด แต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าความยุติธรรมกำลังจะมาถึงภาพสุดท้ายของเรื่องราวคือ คามินยืนมองไปยังป้ายชื่ออู่ซ่อมรถเล็กของเขา ที่เพื่อนบ้านช่วยกันดูรักษาไว้เป็นอย่างดี เขากำมือ แน่นแววตาของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังคงยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาก็พร้อมที่จะสู้ต่อไป ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่ เพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และเพื่อเป็นบทเรียนให้กับสังคม ว่าอำนาจที่ไม่เป็นธรรมนั้น ไม่สามารถอยู่เหนือกฎแห่งกรรม และความต้องการความยุติธรรมของประชาชนได้ตลอดไป จันเดินมายืนเคียงข้างคามินเธอกุมมือเขาไว้ แน่น ลุงบุญยืนยิ้มอยู่ไม่ไกล พร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนที่กำลังพูดคุยกัน ถึงการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือทางกฎหมายของงชุมชนเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ถูกรังแกและไม่ได้รับความเป็นธรรมในอนาคต เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยที่เต็มไปด้วยความหวังดัง แว่วมาตามสายลมที่พัดผ่านชุมชนริมคลองแสนแสบ นักข่าวจากหลายสำนักเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาในชุมชนเพื่อติดตามทำข่าว เรื่องราวการต่อสู้ของคามินอย่างใกล้ชิด แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปสว่างวาบขึ้นเป็นระยะ ราวกับจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าการต่อสู้ของคนเล็กคนหนึ่ง ได้จุดประกายความหวังและการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้ว